จริง บอกเลย ไม่เป็นอย่าบดเข้าไปในนั้นเลยเห็นที่ว่าช่องใหญ่ ๆเขาทำอ่ะ แม่ทำพังปีละเครื่องแม่นบอแล้วแต่อารมณ์ฉันนะเขาคุ้มเขาคั่วได้หมดเลยนะ เออ ทำถั่วงอกวันเดียวก๋วยเตี๋ยวโผล่แล้ว ความคิดสมอง โอ้เห็ดถั่วงอกไปก่อนนะสิได้ทำก๋วยเตี๋ยวกินว่าซั่น นี่โอ้โห สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เอาตรงการใส่เบกกิ้งโซดา มันจะให้เพิ่มลูกชิ้นกรอบ เหนียวนุ่มกรอบ นะ เดี๋ยวรอลูก ที่ทีหลังก่อนมันสุกทีละน้อย แซ่บ กุดกุดกุดเลย เด้งเด้ง เด้งเลยแม่ ไปเมืองไทยเขาบอกว่าทำให้กินหน่อยโหจะไปทำทำไมบ้านเรา ซื้อกินง่ายกว่า <laughs> เครื่องก็ไม่มีเนาะ เอาจริงอยู่นี่เหมือนกับครัวเราความเคยชินจะทำอะไรกินมันก็สะดวก กิโลนึงก็ได้เยอะเดี๋ยว นะ